ทำไมแม่ไปทำงาน เราจะดูหนัง เราจะทำงาน แล้วก็จะมีแมวอยู่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา เพราะอะไร เพราะอะไรมันถึงทำหน้าอ้วนๆอยู่ตรงนี้ <laughs> น่าตลกอ่ะ ตลกเกินคุณนะ เดี๋ยว ทำไมอย่างนั้นนะ บ่าย 3อือหือคุณนะแดงเป็นลิงเลยคราวนี้ อ่ะ ผิวสกินทิ้งแสงธรรมะ ได้อยู่นะ แสงในห้องมันแย่มากโอ้ ออกไปใช้ชีวิตข้างนอก5 นาที ข้างนอกที่ว่าก็คือ ไปเซเว่นนะคะ ภารกิจของวันนี้ก็คือ เดี๋ยวจะทำความสะอาดห้องแล้วก็อ่านหนังสือพรุ่งนี้สอบ กลับบ้าน ถึงแล้ว อะไร ไปซื้อกาแฟมา หาที่ตั้งกล้องไม่เจอ นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำ
โซโลมอนเสิร์ฟมา
อะ
จังหวะนี้
อะ
รับพลาด
อะอู้เจ็บ เล็บ อะอู้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย มันจะเจ็บ
ครับกัปตันทีมของฟิลิปปินส์
บาย อย่า
จูเลียเมซ่าเดอคุสแมนก็เสิร์ฟเสียเหมือนกัน
อย่ายุ่ง
เราพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาตามกันต่อครับ
คานิโน่นะคะ มีวางไปที่มุมตรงค่ะ
8 คะแนนเท่ากัน คาริโน เสิร์ฟทีมที่กติกาออนพันครับไปหัวเสาด้านหลังครับให้กับเจชออนตีเดอคุสแมนรับขึ้นมาได้โซโลมอนให้คาริโน
เอ๊ะ
ตีแก้มาก่อนครับ
เอาออกไป
ตียุทธมาจังหวะนี้ธนชาตีแล้วฟิลิปปินส์ก็ยังกลับมาได้แล้วเป็นคาริโนครับลุกจาก3 เมตร ไทยเอากลับมาแล้วเดอคุสแมนยกมาให้กับโซโลมอนตีหลุดไปเองครับ
โอ๊ะ มือ อย่าปากกา
โซโลมอนพยายามจะตีบิดหนีบล็อกอะค่ะ
โอ้เจ็บแล้วโอ้
อาจจะมีการ challenge หรือเปล่าคะ
อย่าเล่นปากกา
ไม่มี challenge ค่ะ วันนี้ก็พักหัตถยานะคะกับพิมพิชยาค่ะแล้วก็
เจ็บ โอ้ ไออ้วน
ศศิภาพรนะคะ
เมื่อวานสสิ
ครับ แม่ไปเรียนก่อนนะ แม่ไปสอบก่อนนะ ไปแป๊บเดียว จะกินกาแฟ ขับรถเลยเซเว่นเฉยงานเข้าอะไรเนี่ยจะไปกินตรงไหนวะเนี่ย ปั๊ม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  กินมาม่าจักหน่อยดีนะ น้ำพุที่ไม่ค่อยได้เห็นวันอาทิตย์ไม่เคยเปิด กินอะไรดี ปาปริก้ามีแล้วที่บ้าน นี่กินปาเต้ปาเต้ปาเต้ ครีมวัสสุ ภูทัชชัยดีกว่าภูทัชชัย ไอ้ภูมันจะรู้ไหมว่าเราอยู่นี่บ้าง เป็นไง อาการเป็นไงบอกดิ เล่า
ตอนแรกทำ flowchart ก่อน วาดไปวาดมา
บ๊ายบา
เจ๊ใส่ฟิลเตอร์นะ
ย
เออเจ๊ใส่ฟิลเตอร์นะ
ใส่ทำไม
เจอกัน
มันไม่ได้แต่งหน้า
เจอกันที่ไหน
วันที่29เอ้ย23เหอะอ่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปหาช่างก่อน เจอกัน
อาหารมื้อสุดท้ายที่มอ ร่วมสาบาน มาม่าร่วมสาบาน เย่ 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 เจอกันวันรับปริญญาเลยนะ
มันเบลอหลังมาเกะ
ฮะ
มันเหมือนเบลอหลัง
ไม่เบอร์
แต่มันจ้า
มันจ้า แสงมันจ้า บายบาย
แสงลงนะ